ไปเล่นซ่อนหาไหม
เล่นสิ
มาน้อยออกกัน
อ้อมเป็นคนหา
อ้อมนับ1 ถึง 100
20ก็พอ
หนึ่งสองสาม
มันนับแล้วมึงแบบเดอะแฟตเนี่ย นิวมันจะเห็นเราปะวะ มึงลองปิดไฟตรงตาดิ มึงไม่เห็นแน่ นิวเป็นไร ง่วงจะไปนอนนี่